ฟ้ามีตา ตอน ชีวิต...ไม่ได้เป็นของเราคนเดียว เป็นเรื่องราวของ นิลบุหงา มีลูกสาวสองคน ที่นิสัยแตกต่างกัน คือ บุศน์ ถึงแม้จะเป็นคนรุ่นใหม่ แต่ก็ยังมีความเป็นคนรุ่นก่อน บุศน์เชื่อฟังพ่อแม่อยู่ในขนบธรรมเนียม ไม่ออกนอกลู่นอกทาง แตกต่างจากแบม เป็นเด็กที่ทำตามใจตัวเอง เรียกร้องสิทธิ์ให้ตัวเอง ชอบแต่งตัวโป๊จนเคยถูกลวนลาม และพอโดนนินทา แบมก็ด่ากราด บอกนี่มันตัวแบม จะแต่งตัวแบบไหนก็ได้ ที่ต้องด่าคือผู้ชาย บุศน์จึงตักเตือนแบม ถึงแม้มันจะเป็นสิทธิ์ของแบม แต่เราไปบังคับคนไม่ดีไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราเองต้องระวังตัว และยังเตือนเรื่องไปเที่ยวค้างคืนกับผู้ชาย มันดูไม่ดี แบมเถียงกลับว่าผู้หญิงกับผู้ชายมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ผู้ชายทำได้ ผู้หญิงก็ทำได้ บุศน์ทำได้เพียงให้กำลังใจ แม่ เรื่องแบม แต่สุดท้ายเรื่องที่กลัวก็เกิดขึ้น เมื่อแบมท้องกับเบส เพื่อนในมหาวิทยาลัย แต่เบสก็ไม่รับผิดชอบ เพราะคิดว่าไม่ใช่ลูกตน และเห็นว่ามันเป็นเรื่องสนุกด้วยกัน แบมกลัวลูกจะไม่มีพ่อ เมื่อกฤษหนุ่มใหญ่ที่แสดงท่าทีสนใจแบม ทั้งคู่คบกันโดยแบมไม่สนว่ากฤษมีลูกมีเมียแล้ว ภรรยาของกฤษรู้เรื่องก็มาด่าแบม ด่าเลยเถิดไปถึงพ่อแม่ว่าไม่สั่งสอน แบมโมโหที่พ่อแม่พี่บุตรโดนด่าไปด้วย บุตรจึงบอกว่าเมื่อมีอะไรเกิดขึ้น คนในครอบครัวก็ได้รับผลกระทบไปด้วยทั้งนั้น ถ้าแบมไม่อยากให้ใครด่าทอ ลามปามไปถึงครอบครัว แบมก็ต้องทำตัวดีๆ ไม่ต้องดีแบบพิมพ์นิยม กุลสตรีไทย แค่ทำตัวไม่ต้องให้ใครมาเดือดร้อน จากการกระทำของแบม โปรดติดตามชม ละครสั้น รายการ ฟ้ามีตา ตอน ชีวิต...ไม่ได้เป็นของเราคนเดียว ออกอากาศวันเสาร์ที่ 14 พฤศจิกายน 2563 เวลา 14:40 น.ทางช่อง 7 HD กด 35
กดติดตามช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน